สวัสดีครับ วันนี้พี่ลิงจะมาพูดถึงระเบิดกันนะครับ ระเบิดคือวัตถุที่ทำให้เกิดการระเบิด จะบรรจุวัตถุระเบิดไว้ภายในนั่นเองครับ วัตถุระเบิดภายในเนี่ย มีการใช้สารที่ทำให้ระเบิดนั่นก็คือดินระเบิดนะครับ การจำแนกตามอำนาจของระเบิดนั้นคือระเบิดอำนาจต่ำ low explosive นะครับ โดยทั่วไปแล้วปฏิกิริยาการระเบิดวัตถุระเบิดประเภทนี้เนี่ยจะเป็นการลุกไหม้อย่างรวดเร็วนั่นเองทำให้เกิดความร้อนและความดันก๊าซ โดยที่คลื่นกระแทกที่เกิดจากการระเบิดเนี่ยมีความเร็วในการแล่นผ่านตัววัตถุระเบิดเองน้อยกว่า 1,000 เมตรต่อวินาทีครับ วัตถุระเบิดที่จัดอยู่ในประเภทนี้เนี่ยได้แก่พวกดินปืนนั่นเอง และระเบิดอำนาจสูงหรือว่า High Explosive นะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยปฏิกิริยาการระเบิดของวัตถุระเบิดประเภทนี้จะเป็นการสลายตัวอย่างรวดเร็วของสารระเบิดทำให้เกิดพลังงานที่เกิดความดันก๊าซและคลื่นกระแทกครับ โดยที่คลื่นกระแทกมีความเร็วในการแล่นผ่านตัววัตถุระเบิดเองมากกว่า 1,000 เมตรต่อวินาที วัตถุระเบิดที่จัดอยู่ในประเภทนี้ได้แก่ TNT PETN ไดนาไมต์หรือว่า RDX นั่นเองครับ และพี่ลิงจะไม่พูดถึงระเบิดนิวเคลียร์ที่ทรงอานุภาพและใหญ่ที่สุดในโลกไม่ได้เลย นั่นก็คือซาบอม หรือระเบิดซานั่นเองครับ เป็นชื่อย่อที่ใช้เรียกระเบิดไฮโดรเจน RDS 220 เป็นระเบิดนิวเคลียร์ทรงอานุภาพและใหญ่ที่สุดในโลก เท่าที่เคยมีการสร้างขึ้นมาบนโลกใบนี้ ระเบิดซาได้รับการพัฒนาโดยสหภาพโซเวียตนั่นเองครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยระเบิดซาได้ออกแบบให้มีพลังทำลายล้านถึง 100 เมกะตันเลย แต่ตอนหลังระเบิดซาได้ถูกลดอานุภาพลงมาครึ่งหนึ่ง เนื่องจากต้นทุนในการก่อสร้างสูงมาก และหากมีขนาดถึง 100 เมกะตันเนี่ยจะมีน้ำหนักมากจนไม่สามารถที่จะมีเครื่องบินเครื่องไหนขนส่งไปทิ้งระเบิดได้เลยครับทำให้ต้องลดอานุภาพลงถึง 50 เมกะตัน ระเบิดลูกแรกได้ทำการทดลองเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม ปีค.ศ. 1961 ที่โนวายาเซนเลยาส่วนลูกระเบิดซาจำลองได้ถูกเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์อาวุธนิวเคลียร์ที่รัสเซียนั่นเองครับ และวันนี้พี่ลิงจะพาเกตไปหนีระเบิดกันใน Roblox <laughs> ต้องตลกแน่ๆเลยอยากรู้สึกว่าจะมีลูกระเบิดทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ด้วย ไอ้ลูกใหญ่อะฆ่าเกตได้เลยแหละ <laughs> ตลกเลยไปดูกันดีกว่าครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะมาพบกับเกสอีกแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะเย้ มาอยู่กันในด่าน Super Bomb Survival นั่นเองนะคะไปดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้เนี่ยเกสจะรอดจากการโดนระเบิดหรือเปล่าโอ้โห เกสไม่รอดหรอก <laughs> พี่ลิงบอกแล้วพี่เกสว่าเกสไม่รอดแน่นอนเอ๊ะอันนี้อะไรอ่ะอึ๊บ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 มันน่าจะมีเสียงดนตรีเนาะแต่ว่าเราปิด <laughs> อุ๊ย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 อันนี้อะไรอันนี้อะไรโอ้โหโอ้โห <laughs> ตลกตลก อันนี้ตลกตลกโอ้ยตีลังกาเลิศ มีของเล่นให้เราเล่นก่อนเริ่มเกมเยอะแยะเลยนะคะอันนี้เป็นหมุนหมุน หมุนหมุน <laughs> ฮ่าฮ่า นี่ปีนขึ้นไปด้านบนนะคะอันนี้เดี๋ยวปิดแบบโอเคอีก20วินาทีค่ะ มีที่นั่งพักด้วยนะคะแล้วก็มีเป็น บ่อบอลหรือเปล่า เฮ้ยมันคือบ่อบอล บ่อบอลเลยวู้ฮู้ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นกระโดดออบบี้แน่ๆเลยนะคะมาน่าจะเริ่มกระโดดจากตรงนี้แต่อีกแค่2วินาทีเนี่ยน่าจะไม่ทันแล้วล่ะ มาแล้ว วู้ฮู้หมุนหมุนว้าวว้าวว้าวว่าจะบ้าว้าวว้าวว้าวอย่าร่วงอย่าร่วงว้าวว้าว โอ้โห โอเคค่ะเขาเตรียมด่านอีก29วินาทีนะคะอันนี้คือ โอ้ยโดนยิงนะ เกตโดนยิงตกกระจายเลย แต่เขาก็มีอะไรให้เราเล่นสนุกสนุกนะคะรอค่าเวลาเหมือนกันตรงนี้คืออะไรเนี่ย Super Bomb Survival อ๋อเป็นประตูทางออกซึ่งเขากั้นไม่ให้เราออกไปนั่นเองค่ะ ด่านต่อไป ไม่รู้ว่ามันคือด่านอะไรน่าจะต้องเลือกตรงนี้นะคะซึ่งเกตมันเลือกไม่ทันไม่เป็นไร ตรงนี้เป็น shop ซื้อของมาแล้วค่ะเราจะต้องหลบระเบิดนะคะให้ได้ภายใน2นาที30วิค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรา หลบ เกตว่าอยู่ที่สูงก็น่าจะโอเคไหม โอ้โห ไม่โอเคมันมาแล้วมันมีลูกระเบิดมา โอ้โหแล้วก็โอ้โหอันนี้ก็ระเบิดระวังนะได้ระวังเอ้ยอันนี้มีขนมด้วยอ่ะ กินได้ไหม โอเคเราสามารถกินได้ด้วยเนาะ แล้วก็โอ้โหกระเด็นโอ้โหระเบิดระเบิดเลยระเบิดโอ้โห ระเบิด เอ้ยนี่มันปลาหมึกนี่หว่าไม่ใช่ระเบิด มีปลาหมึก มันมีปลาหมึกด้วยโอ้โห เราเข้าไปอยู่ในบ้านได้ไหม อึ๊บเกดว่าอยู่ในบ้านไม่ค่อยโอเคหรอก เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันระเบิดมันร่วงมาในบ้านทำไงอะ เออจริงด้วยเราหลบอยู่บนนี้ก่อนเฮ้ยอันนู้นอะไรอันนู้นอันนู้นอันนู้นอันนี้อะไรกระดึบ <laughs> โอ้โหทุกอย่างปลิวนะคะเพื่อนๆเนี่ยบางคนเนี่ยลงไปอยู่ด้านล่างกันแล้วนะ โอ้โหอันนี้ระเบิดหรือเปล่าเราหลบก่อนโอ้โหตอนนี้เนี่ยเกตมึนค่ะเกตเดินช้า <laughs> เกตมึน <laughs> เกตมึนโอ้โห มึนนะมึน แต่ว่าเลือดก็ยังร้อยอยู่นะคะ อีก1นาที20วิค่ะ ไม่ไหวแล้ว นี่กันนี่กัน <laughs> โอ้โหระบายร่วง <laughs> ร่วง ขึ้นไปข้างบนดีกว่า ขึ้นไม่ได้แล้วอะ ไม่เป็นไรค่ะ หลบอยู่ข้างล่างเลยอะ โอ้โห กระเด็น ทุกอย่างกระเด็น อึบหาทางขึ้น หาทางขึ้น โอเค มา อยู่ข้างบนดีกว่านะคะ โอ้โห ระเบิดมา ระเบิดมา ระเบิด ระเบิด อุ้ยอุ้ยนี่ไง นี่ไง เราขึ้นทางนี้ก็ได้นะ ปีนขึ้นไปนี่ โอเค อึบโอเค โอเค อึบโอเค โอเค อึบโอเค โอเค รอด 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 อีก30วิ เกตน่าจะรอด โอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่า วาย วาย ระเบิด ว้าย เรือ80เกตนอนตายเลย <laughs> นอนตาย อีก20วิเราต้องรอด โอ้โห ยิ่งหลังๆนะคะ ยิ่งค่อนข้างที่จะโหดมาก เราจะทำกันได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เพื่อนตัวกระเด็นไปนู่นเลย <laughs> แต่ว่าเรารอดอยู่ เดินเล่น เดินเล่น อึ๊บโอ้โห ตรงนู้นก็ระเบิด ระเบิดใส่เพื่อนเลย เย้ ผ่านแล้ววู้ฮู้ โอเค ได้เงินมาตั้ง87เลยค่ะ เอ๊ะ อันนี้คืออะไร ให้โหวตด่านใช่ไหมคะ งั้น <coughs> โอ้โห เกตว่าด่านนี้โอเคกว่ามั้ง มาช่วยกันโหวตหน่อยสิ โอเค โอเคค่ะ เป็นด่านแพทนั่นเองนะคะ มาเราขึ้นไปดูด้านบนดีกว่า เอ้ย อันนี้มันเป็นระเบิด แล้วก็ลูกบอล แล้วก็ระเบิด <laughs> ง่ายกิ้งได้ด้วยเกตสนุก สนุกอีกแล้วนะ มาแล้วค่ะ ด่านต่อไปนะคะ2นาที30วิค่ะ เราจะต้องมาอยู่บนบน อุ้ยแต่ว่าอยากขึ้นไปอยู่บนนู้นเหมือนกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่บนนู้นก็ไม่ค่อยดีเนาะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันพังลงมานี่คือตายเลยนะคะ โอเค ตอนนี้เนี่ยเกดมองซูมออกนิดนึง เกตระเบิดไปอยู่ตรงนู้นเต็มไปหมดเลย <laughs> ง่าฮ่าฮ่าตรงเรายังไม่มีระเบิด เรายังรอดอยู่ ว้าว โอ้โห ระเบิดยักษ์มันกิ้งมา มันกิ้งมา มันมาเร็ว มันมา ของมันมา โอ้โห แคนดี้โดนเพื่อนเอาไปแล้วนะคะ โอ้โห มันมาทางนี้นะคะ เราไปทางนู้น มันมาทางนู้น เราไปทางนี้ เราต้องหลบให้ได้ก่อนนะคะ โอเค ตรงนู้นก็มีระเบิดนะคะ มีลูกบอล ว้าวว้าวว้าวโอ้โห ระเบิดมันมา ระเบิดมา ช่วยด้วย โอ้โห อันนี้ก็ระเบิด ระเบิดมา โอ้โห ทำไมมันน่ากลัวจังเลย โอ้โห โอ๊ยตกกระจายเลยค่ะโอเคเกตปีนขึ้นไปข้างบนดีกว่าดูข้างบนจะปลอดภัยกว่าข้างล่างไงก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ยแย่แล้วนะคะ โอ้โห โอ้โห น่ากลัวน่ากลัวเหลือเกิน อีก1 นาทีเราจะรอดไหมอะพี่ลิงเราต้องรอดดิ เฮ้ยพี่หมีมันกลอีกแล้วอะ <laughs> มันชอบกลออกมาเดี๋ยวนี้จะกลตลอด กลตลอด โอ้ยอยู่บนนี้น่าจะปลอดภัยเนาะ แล้วดูข้างล่างดิว้ายลูกบอลกิ้งว้าย เกตล่วงลงมาแล้ว <laughs> ตลก เกตตลก เอ๊ะมันจะมีเป็น คล้ายๆกับ candy นะคะเพิ่มเลือดด้วยนะคะแล้วก็เป็นพวกของกินเนี่ยเพิ่มเลือดให้กับเราด้วยนะคะซึ่งเราสามารถไปเก็บได้เช่นอันนี้นั่นเองนี่ เราเก็บได้ด้วยนะคะเราแย่งกับเพื่อนเก็บกันเลยทีเดียวเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โหโอ้โหเพื่อนตัวกระเด็นเลยง่าตัวกระเด็นเลยอ้อยตื่นเต้นเลยอีก10 วินาทีเราจะรอดหรือเปล่านะ ว้า เจ๊ ตาย ตายก่อนเวลาจะหมด3 วินาทีนะคะโอ้โหแย่แล้ว พี่ลิกว่าเราอยู่ตรงนี้เราน่าจะปลอดภัยเนาะ <coughs> คิดไปเองหรือเปล่าพี่ลิง ก็ตรงนี้นะถ้าเกิดระเบิดมาเราก็จะได้กระโดดหนีได้ไงเกสคอยดูดิ โอ้โหมาแล้วพี่ลิงดูดิโอ้โห มันมา ลูกเบลอเตอเลยมันมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย candy กัน candy โอ้โหดูดิเห็นปะ <laughs> ระเบิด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 เลยโอ้โห ตัวลอยโอเคอยู่ตรงนี้เรายังมองเห็นเนาะ โอ้โหระเบิดอีลูกใหญ่ๆอะคะทำลายล้างสูงมาก อ่อย เฮ้ยอีกแค่1 นาทีเราจะรอดไหม เราต้องรอดเราต้องรอดโอ้ my god ช่วยด้วยพี่หมี หมีไหนล่ะหลับอยู่เนี่ยมันไม่สนใจโลกเลยเฮ้ยไม่สนใจโลกเลยโอ้โหทุกอย่างกระจัดกระจายหมดเลยค่ะ วิ่งเงินเงินเราไม่สนใจโอ้โห อย่างน้อยเราก็เก็บเงินได้ <laughs> โอ้โหข้างบนก็มี candy อีกแล้วนะคะโอเค เราเก็บได้อีกแล้วค่ะอีก30 วินาทีอู้อู้อู้โอ้โหระเบิดระเบิดระเบิดช่วยด้วยระเบิด หลอดแล้ว โอเคตอนนี้นะคะอีก15 วินาทีเกจะตายอีกหรือเปล่า โอ้ my god ระเบิด ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตาย เอ้ยแต่ก็ผ่านอยู่นะผ่านอยู่พอดีเลยค่ะโอ้ยแย่แล้ว โอเคค่ะยังไงวันนี้เกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้บ๊ายบายพี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงเนี่ยอย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe ให้กับพี่ลิงเยอะๆด้วยนะครับวันนี้พี่ลิงไปแล้วบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย